เอาละครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผมเสี่ยมังกรนะครับวันนี้เสี่ยจะมาวิเคราะห์บอลฉบับเซียนเสี่ยมังกรกันในวันที่ 30 มีนาคม 2563 นั่นเองนะครับผมและหากใครที่ฟังบทวิเคราะห์บอลของเสี่ยแล้วเนี่ยและอยากจะเล่นกีฬาออนไลน์บ้างก็สามารถเล่นได้ที่ลิงก์ด้านล่างใต้ YouTube ของเสี่ยได้เลยนะครับซึ่งในลิงก์นี้ก็มีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับสมาชิกเสี่ยมังกรอีกด้วยนะครับเป็นโปรโมชั่นสมัคร 300 รับคืนทันที 100 บาทนะครับผมหรือเรียกง่ายว่าคุณสมัครไป300คุณจะได้รับคืนมา100เนี่ยเท่ากับว่าคุณเสียไป200แต่เครดิต ก็ยังอยู่ที่300เท่าเดิมนะครับผมไม่คุ้มขนาดนี้พลาดได้ยังไงนะครับก็ไปสมัครได้เลยนะครับแล้วตอนสมัครก็อย่าลืมบอกไปด้วยว่ามาจากทางช่อง YouTube เสี่ยมังกรนะครับเพียงเท่านี้ก็จะได้รับโปรโมชั่นนี้แถมคุณยังสามารถได้รับสูตรวิเคราะห์บอลและสูตรบาคาร่าไปใช้ได้ฟรีๆอีกด้วยนะครับเอาละแล้ววันนี้นะครับฟุตบอลก็แทบไม่มีเลยนะครับผมแต่คำว่าแทบไม่มีไม่ได้แปลว่าไม่มีนะครับก็ยังมีคู่หลงเหลือบ้างเป็นคู่กระชับมิตรสโมสรนะครับแต่ว่าวันนี้จะเตะเพียงคู่เดียวเท่านั้นนะครับและคู่นั้นก็คือคู่วาสตาอิงเกลสตัดเนี่ยปะทะกับสกาเบอร์โจ IF นะครับผมแหมเป็นคู่บอลกระชับมิตรสโมสรนะครับแค่ชื่อทีมก็เรียกยากแล้วนะฮะ <laughs> คือทั้งสองทีมอยู่ลีกเดียวกันนะครับผมซึ่งทีมวาสตาอิงเกลสตัดเนี่ยอยู่อันดับ 2 ด้วยกันนะครับผมส่วนสกาเบอร์โจเนี่ยอยู่อันดับ 1 ด้วยกันครับผมเขาจะเตะกันในเวลาเที่ยงคืน 15 นาทีนั่นเองนะครับผมซึ่งบอลคู่นี้หากใครสนใจและใครมั่นใจในตัวเสี่ยแล้วอยากจะตามก็เล่นได้ที่ลิงก์ด้านล่างใต้ YouTube เสี่ยได้เลยนะครับผมแล้วเสี่ยจะวิเคราะห์ให้ฟังนะครับว่าคู่นี้เนี่ยใครน่าสนใจนะครับเท่าที่เสี่ยไปแอบดูราคามานะครับผมเหมือนราคาเนี้ยจะเป็นทางฝั่งทีมสกาเบอร์โจ IF ทีมเยือนเนี่ยที่อยู่อันดับ1เนี่ยจะเป็นฝ่ายต่อนะครับต่อในราคา1ลูกได้นะครับผมน่าจะต่อประมาณนี้นะครับผมแต่เสี่ยต้องบอกก่อนเลยว่าทั้ง2ทีมเนี่ยอันดับสูสีกันนะครับแต่ผลงานทีมที่ทำได้ดีกว่าก็จะเป็นทางฝั่งสกาเบอร์โจ IF นะครับผมคือผลงานเขาทำได้เสมอต้นเสมอปลายนะครับผมคือผลงานเขาแบบรักษามาตรฐานของเขาได้ดีนะครับผมส่วนวาสตาอิงเกลซันเนี่ยก็มีสะดุดไปบ้างเล็กน้อยนะครับผม แถมอันดับของสกาเบอร์โจก็อยู่อันดับ1อีกด้วยถึงแม้ว่าวาสตาอิงเกลสตันจะอยู่อันดับ2ลงมาเพียงแค่อันดับเดียวแต่ว่าฟอร์มเขาก็ยังมีสะดุดกันไปบ้างเล็กน้อยนะครับผมจึงทำให้ผมเชื่อทางฝั่งทีมเยือนสกาเบอร์โจ IF ดีกว่าครับผมสกอร์ที่ผมคาดเนี่ยผมให้สกาเบอร์โจ IF เนี่ยบุกมาเยือนเอาชนะอิงเกลสตัดคาบ้านได้3-1ครับวันนี้ครับเขายิงน่าจะถึง3แน่นอนครับผมถ้ามั่นใจตามที่เสี่ยพูดเนี่ยก็สามารถไปเล่นได้ที่ลิงก์ด้านล่างใต้ YouTube เลยนะครับมีฟุตบอลให้เล่นอยู่แน่นอนครับเอาแล้วหากใครชื่นชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เสี่ยมังกรกันด้วยนะครับเสี่ยขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับผมและอย่าลืมนะครับผมในลิงก์ด้านล่างใต้ YouTube เสี่ยนะก็มีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับสมาชิกเสี่ยมังกรอีกด้วยนะครับ เป็นโปรโมชั่นสมัคร 300 รับคืนทันที 100 นะครับ หรือเรียกง่ายๆว่าคุณสมัครไป 300 คุณได้รับคืนมา 100 เท่ากับว่าคุณเสียไป 200 แต่เครดิตคุณยังคงอยู่ที่ 300 บาทเท่าเดิมนะครับ แล้วตอนสมัครก็อย่าลืมบอกไปด้วยว่ามาจากทางช่อง YouTube เสี่ยมังกรนะครับ หากคุณสมัครแล้วนะคุณยังสามารถได้รับสูตรวิเคราะห์บอลและสูตรบาคาร่าไปใช้ได้แบบฟรีๆอีกด้วยนะครับผมจะพลาดกันได้ยังไงนะครับ ไปสมัครเล่นกันได้เลยจ้า แล้ววันนี้นะครับก็คลิปอาจจะสั้นนิดหน่อยนะครับ เนื่องจากว่าฟุตบอลมีเพียงแค่คู่เดียวเท่านั้นเองนะครับผม และสำหรับวันนี้นะครับ เสี่ยก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับผม ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงดูแลตัวเองกันด้วยนะครับผม กับสวัสดีครับ